ครับผมมาครับมาวันนี้นำเสนอเมนู
หนูแรงดัน
หนูแรงดันครับผม
โอ้โหพาซี
อ่าพาซีครับผม
อื
หนู
ม เอาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยหัวมัน
หนู ใส่หม้อแรงดันครับผม อ่าจังๆครับพี่น้อง
หนูบอกไซโล่ครับ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด คล้ายๆครับ ไต้น้ำนะครับสูตรเดียวกันกับไต้น้ำแต่ว่าใส่ใส่ใส่หม้อแรงดันครับผม
เนี่ย
อ่ะลองฉีกมันกันนะเพื่อให้สำได้เฮา
สีเป็นกันนะ
เนี่ย
หอนดิ
ให้คำละร้อยผู้ใดกินได้ตอนนี้
อ่า <laughs> หามเป้าเห็นครับอร่อย
<laughs> น้องเอ้ย
นะ
โอ้
จังๆครับโอ้หอมกว่า
คักคักคัก
เนื้อไก่ไอครับโอ้เปื่อยครับพี่น้องยุ่ยเลย
เนี่ย
มาเลยครับมากินข้าวลูกว้าย เดี๋ยว
เลยครับ
บ้านลบขอ อนุญาตซิมดีกว่าครับ
โอ้
เปื่อยยุ่ยครับผม
มาลงเสียบกันเลยกันนะวะ น้องเอ้ย
เออจังจัง อืม
อืม พอดี
อืม เจ้าครับผม
บอกเลยสูตรนี้
เด็ดครับผม
เอาเชฟหมอเฮ็ดให้ฟัง
เชฟหมอเป็นไง
ทานวะ
รสชาติ
คือเรา
คือเก่าอีกแล้ว
แซ่บ
อืม
พาซีครับ
นี่ครับ หมูแรงดันพาซีครับตัวหนึ่งตรงนี้
หมูไซโล
ตัวนี้แปดโลครับผม
หนูอย่างเดียวครับหนู
หมูหนู
มึงหนังมันนั่นน่ะ
อ่า
อู้หนังคักรีว่าหนังมันน่ะ
ตะไคร้กระเทียม
เจ้าเจ้าเลยพี่น้อง
มีไง
รสชาตินี้ ต้องลองครับต้องลอง
ใครไม่เคยเฮ็ดก็ลองไปเบิ่งนะครับ
ลองลองครับผมสำหรับคนที่กินหนูนะครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นหนูหน้าครับผม
หนูหน้า
หนูหน้าใส่บ่วงมากครับผม
เดี๋ยวที่หามาเติมอยู่
นะ ผู้ใดบ่กินก็ต้องลองครับผม สูตรนี้นี่รับประกันเลย ต้องถามหาอีกครับผม
เปื่อยครับ
แซ่บครับผมแซ่บ
เอาคำนี้ลาพี่ลาน้อง
นะ อ่าเจ้าเจ้า เฮ้ย เชฟหมอเออ
หมอให้เขา
อืม
อ่า
เอาตามนะตามนะหน่อยนะ
อ่ะ
เอาไหม
เนี่ย ตามแก่แก่เข้า
เชฟหมอนี่แก่ตลอดครับผม
เนื้อ
ไอ้
หาหยี
อ่าลาพี่ลาน้องเนี่ย
เออ
สวัสดีครับ
เออเจ้าครับผม